Three, two, one.
สวัสดีจ้าสวัสดี
Again, a reminder, everyone, we have a hot seat tonight from ten to midnight
ค่ะวันนี้ก็มาอีกแล้ว เนาะกับมาแป๊บแป๊บจ้ะ วันนี้บิลลี่พามาฉลองวันวาเลนไทน์จ้ะ
to play from nine o'clock calls. The
เที่ยวกันเสร็จเราจะกลับมาถึงบ้านแล้ว บิลลี่จ้ะ <laughs> บิลลี่ทำเสียง <laughs> บิลลี่ก็เลยอ่ะสั่งพิซซ่าจ้ะแล้วก็ไก่ แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยในกล่องเนี่ย มาให้แววแล้วก็ลูกๆกินจ้ะ โอ้ นี่เป็นขนมปังกระเทียมจ้ะ กลิ่นยังหอมเลย เป็นไก่ ไก่ทอด ไก่ทอดที่ไม่ต้องใส่น้ำซอสมา เพราะว่าน้ำซอสน่ะที่บิลลี่สั่งมาน่ะ ยังเผ็ด กล่องนี้พิซซ่าจ้ะ กล่องนี้ก็เป็นพิซซ่าจ้ะ พอแหววเลิกเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วแหววก็แวะมาซื้อของจะมาซื้อผลไม้มาซื้อคุกกี้เนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้แหววจะจัดเอ่อโต๊ะน้ำชาในวันวาเลนไทน์จ้ะ นี่จ้ะแหววได้แก้วมังกรมาด้วย ลูกละเก้าสิบบาทจ้ะ ถ้าเป็นเงินไทย สตรอเบอรี่ ขนมคุกกี้ นี่จ้ะ นี่จ้ะเราจะให้ดูของที่เราซื้อเมื่อตะกี้จ้ะ ตั้งแต่มีโควิดมาน่ะ ของราคาแพงขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยจ้ะ นี่จ้ะของที่เห็นในรถนี่เนาะ เราจ่ายไปเป็นเงินหนึ่งร้อยหกดอลลาร์จ้ะ ถ้าเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ นี่จ้ะ ยังมืดเลย พอแววเลิกโรงเรียนมาเนาะ เราก็แวะมาซื้อของเลยจ้ะ แววเลิกเรียนตอนสองทุ่มครึ่งจ้ะ แววไม่ได้เอาถุงผ้ามาด้วยจ้ะ เพราะว่า ลืมไปว่าตัวเองจะต้องแวะซื้อกับข้าวก่อนจ้ะ พรุ่งนี้เป็นวันวาเลนไทน์เนาะ แววก็เลยจะจัดโต๊ะน้ำชาจ้ะ เลยลืมเอาไอ้ถุงผ้ามาด้วย จะได้เอามาใส่ของ นี่จ้ะ อาหารเช้าของบิลลี่เนาะ เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ มีน้ำเปล่าแก้วหนึ่ง มีส้มเช้ง มีไข่ลวก เบคอน ไข่ดาวสองฟอง ขนมปัง แล้วก็สตรอเบอรี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ อาหารเช้าของน้องชบาแล้วก็น้องเจนาต้าเนาะ เราก็จะมีเบคอนให้คนละสองชิ้นจ้ะ แล้วก็ขนมปัง เป็นรูปหัวใจจ้ะ สตรอเบอรี่คนละลูก มีวิตามิน แล้วก็มีช็อกโกแลตให้ด้วยจ้ะ คนละชิ้น มีไข่ลวกคนละฟอง มีส้มเช้งจ้ะ แล้วแต่เด็กๆเขาจะดื่มอะไรจ้ะ แล้วก็มีน้ำส้ม แล้วก็มีนม นี่จ้ะ เราจะพามาดูอะไรจ้ะ ช่วงที่รอลูกๆลงมากินข้าวเนาะ เด็กๆเขาซื้อของไปฝากเพื่อนๆที่โรงเรียนจ้ะ มีตุ๊กตาหมี นี่จ้ะ ของน้องชบาแล้วก็น้องเจนาต้าเนาะที่เขาเลือกเอาไปให้เพื่อนๆเขาจ้ะ มีอะไรมั่ง เด็กๆเขาบอกว่าเขาเลือกแต่แบบที่ว่าเพื่อนของเขาชอบอันไหน อย่างเพื่อนคนนึงชอบช็อกโกแลตแบบนี้เขาก็ให้แบบนี้ เพื่อนบางคน ชอบช็อกโกแลตแบบนี้เขาก็ซื้อไปให้เพื่อนแบบนี้จ้ะ เอาไปให้เพื่อนๆที่โรงเรียนเนาะวันวาเลนไทน์จ้ะ นี่จ้ะ แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะ เด็กๆเขาจะเอาไปให้แต่เพื่อนๆที่แบบว่าเขาสนิทสนิทจ้ะ ส่วนกล่องนี้น้องชบาบอกว่าเพื่อนๆคนไหนที่เขาไม่ค่อยสนิทเนาะ แต่ก็อยู่ในห้องเรียนเดียวกัน เป็นลูกอมเนาะ ประมาณแบบว่าชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย มีทั้งหมดในกล่องเนี่ยยี่สิบสองซองจ้ะ นางก็เอาไปให้เพื่อนเนาะคนละซองคนละซองอะไรเงี้ย ข้างล่างด้วยจ้ะ ช็อกโกแลต มีเยอะแยะเลย